ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็ก็มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรามากันใน Minecraft รีวิว Mod กันอีกเช่นเคยนั่นเองอ่าหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับผมสำหรับการรีวิว mod นะซึ่ง mod ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นใดเลยนอกจาก mod Demon Slayer นั่นเองครับผม เออในที่สุดนะครับผมนะผู้พัฒนาก็ได้อัปเดตสักทีนะครับผมนะที่โอ้โหห่างหายกันไปแบบนานมากจริงๆนะรู้สึกว่าทางพัฒนาเขาจะติดโควิดนะครับผมทำให้แบบว่าการอัปเดต mod นี้ล่าช้าแต่ว่าก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับผมพอเจ้า mod ตัวนี้ได้อัปเดตมาแล้วนั่นเองซึ่งอัปเดตในวันนี้เนี่ยเขาบอกกันเลยว่าไม่ธรรมดานะครับนะเพราะว่า mod อัปเดตในวันนี้เนี่ยไม่ได้เน้นไปทาง Demon Slayer ปกติแต่มันเป็น Demon Slayer พิเศษใส่ไข่นั่นก็คือ kimetsu gakuen หรือว่าโรงเรียนดาบพิฆาตอสูรนั่นเองอ่านี่ครับผมนี่เห็นกระเป๋าแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมนะเออเป็นไงโอ้เขาไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับผมผู้พัฒนาเขาจะไปเล่นทาง Kimetsu School นะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมนะเจ้าโรงเรียนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่แบบว่าคล้ายๆกับโรงเรียนไททันอ่า get ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูหนึ่งสองสามอ่ะเป็นแบบนี้นั่นแหละครับผมก็คือมันจะเหมือนกับเป็นมังงะแยกนะครับผมนะของอ่าเจ้าดาบพิฆาตอสูรธรรมดานะมันก็เหมือนกับเรื่อง Attack on Titan ใช่ไหมเออที่มันจะมีโรงเรียนไททันอันนี้ก็เหมือนกันครับผมนะแต่ว่าเป็น Kimetsu School นั่นเองอ่าโดยผู้พัฒนาก็ได้อัปเดตในจุดๆนี้เข้ามานะครับนะคือตัวหลักไม่ได้อัปเดตอะไรเข้ามาเลยนะอัปเดตอันนี้แยกเข้ามานะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าของใน mod ที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม ตี ก็เพิ่มมาประมาณนี้นะครับผมนะถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับผมนะเออเยอะอยู่นะไม่ธรรมดานะครับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอแยกเป็นสองส่วนแล้วกันนะอ่าก็คือส่วน monster กับส่วนของ item นะครับผมนะเรามารีวิวในส่วนของ item กันก่อนดีกว่าโอเคเรามาเริ่มกันจากชิ้นแรกเลยดีกว่าชิ้นแรกก็คือ ขนมปังฝรั่งเศส ตรงตัวเลยครับ French bread ก็คือขนมปังฝรั่งเศสนะซึ่งเจ้าขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยถามว่าอ่ามันมีเอกลักษณ์ยังไงทำไมมันก็ไม่มันก็เอกมันก็ขนมปังธรรมดาไม่ใช่เหรอพี่ฮะมันจะเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรยังไงนะครับก็คือเจ้าขนมปังฝรั่งเศสอันนี้เนี่ยมันก็เออเขาเอามาแทนอ่าไม้ไผ่ของเนซึโกะอ่าเดี๋ยว insert ให้ดูอ่ะเป็นอย่างนี้แหละเออใช่ไหมเออก็คือจะเอามาให้เนซึโกะคาบแทนอ่าไม้ไผ่นะครับผมนะมันก็เลยกลายมาเป็นขนมปังฝรั่งเศสชิ้นนี้นะซึ่งรู้สึกว่าจะใส่ตัวไม่ได้นะครับผมต้องกินไม่ใช่มันก็เป็นของกินนะ ของกินก็ต้องเอามากินนะครับผมนะเออมันก็ทำได้แค่กินแหละนะโอเคสับชิ้นที่สองนะครับผมนะ school bag หรือว่ากระเป๋านักเรียนอ่ะนี่แหมมันถือแบบถือจริงนะดู เออถือจริงๆนะครับผมนะโอ้โหโคตรเฟียเลยนะครับผมนะแต่ก็คลิกขวาทำได้ไหม ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ได้แค่ถือนะครับนะมันมันมันได้แค่ถือแหละนะครับไม่มีอะไรมากมายก็ถือก็เฟี้ยวแล้วว่ามันดูแบบ feel นักเรียนดีนะเออเป็นพ็อปอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเซตแรกผ่านไปมาต่อเซตที่สองที่สองนี่จะเป็นเซตของดาบนะครับผมนะดาบชิ้นแรกก็นี่ ดาบอ่าเขาเรียกว่าดาบอะไรวะของกีฬาฟันดาบอะ เพราะว่าเจ้าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับในโรงเรียนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเออคือในโรงเรียนเขาคงไม่เอาแบบเขาคงไม่เอาดาบนิจิรินมาไล่ฟันอสูรหรอกถูกปะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะเป็นก็จะเป็นเหมือนกับอ่าอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างนี้นะครับผมอย่างเช่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น saber saber ในครั้งนี้ก็จะกลายเป็นอ่าดาบของกีฬาฟันดาบนะครับซึ่ง damage ก็สี่นะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับถือว่าเป็น prop เฉยๆนะแต่ว่ามันก็สวยอยู่นะเออทำไปเล่นไปนะครับผมนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็ชิ้นต่อมานี้ bamboo sword อ๋อ bamboo sword นะครับนั่นคือดาบไม้ไผ่นะอารมณ์แบบ เห็นแล้วนึกถึงแบบดาบเออเอาไว้แบบกระบี่กระบองบ้านเราไหมเออมันจะประมาณนั้นนะครับผมนะในโรงเรียนมันก็มีได้แค่นั้นแหละนะเขาคงไม่เอาดาบจริงมาแบบมาฝึกซ้อมในโรงเรียนหรอกก็มันก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสับในทางส่วนของ item มันก็จะมีประมาณนี้นะต่อไปเรามาส่วนของ monster กันบ้างดีกว่าเออซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ยังมากันครบเช่นเคยนะโอเคเราเริ่มจากตัวแรกเลยดีกว่านั่นก็คือ เนซึโกะ ดี โอ้โหน่ารักมากนะครับผมนะนี่ น้องเนซึโกะของเรานะครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาจะคาบขนมปังฝรั่งเศสแทนเออเขาจะคาบขนมปังฝรั่งเศสแทนไม้ไผ่นะครับแล้วดูกระเป๋า ก็คือเป็นกระเป๋าของเนซึโกะด้วยนะเออก็ไม่ได้แทนมันก็มีประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะเพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตไอ้เจ้าตัวนี้มาตัวแรกนะครับโอเคเนซึโกะไปแล้วตัวต่อมาโทมิโอกะกิยู นี่ โอ้โหครูพละสุดเท่ของเรานี่ครับนะอันนี้ก็คือในเรื่องเขาพี่แกจะเป็นครูพละนะครับสังเกตจากชุดก็น่าจะรู้เลยนะเออใส่ชุดเสื้อวอลอย่างนี้ก็คงมีแค่ครูพละนะเออก็คงไม่ใช่ครูภาษาไทยหรอกนะมาใส่ขนาดนี้ นะครับโอเคก็ถือว่าเท่อยู่นะมีดาบด้วยแต่เลือดก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะเออยังเลือดแบบหกสิบแปดสิบกันอยู่เลยนะครับผมนะแบบไม่ได้น้อยลงเลยนะโอเคต่อมาโกโจชิโนบุ นี่โอ้โห ครูสาวสุดสวยของเรานี่ก็ผมนะมี saber ด้วยนะครับผมนะก็คืออ่าดาบของกีฬาฟันดาบนะนี่โหเท่นะเฮ้ยแต่อย่างนี้แปลว่ายังคง concept นะเนี่ยเออเพราะว่าชิโนบุเขาก็จะไม่ได้ใช้ดาบใหญ่ใช่ป่ะปกติเขาก็จะใช้ดาบเล็กแล้วไอ้ดาบของนิจิรินของชิโนบุเนี่ยมันก็คล้ายๆกับดาบของกีฬาฟันดาบอีกแล้วนะแบบเรียวๆเล็กๆฟันไม่ค่อยเข้านะครับผมนะเออถือว่าผู้เขียนเขาก็ใส่ใจรายละเอียดดีนะที่แบบว่าใส่แบบใส่กิมมิคตรงนี้เข้ามานะครับผมนะแหม มีการมามองหน้าด้วยโอเคเวลาชิโนบุผ่านไปแล้วต่อมาตัวอะไรเนี่ย เซนอิซึโอ้ นี่โอ้โหน้องหัวเหลืองของเรานะครับผมนะก็เป็นนักเรียนธรรมดานะครับผมไม่ได้มี option อะไรหรอกนะก็เป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดานะครับผมใส่ชุดนักเรียนแล้วก็หัวเหลืองคอนเซ็ปต์คือหัวเหลืองเหมือนเดิมนะแล้วก็แอบชอบเนซึโกะเหมือนเดิมนะครับนะในโรงเรียนมันก็มันก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้ต่างจากดาบพิฆาตอสูรปกติสักเท่าไหร่นะครับโอเคต่อมาต่อมาอิโนสุเกะ นี่อิโนสุเกะเฮ้ย โอเท่ว่ะ โอ้อิโนสุเกะมาแนว bad boy ว่ะเฮ้ย ดูใส่ชุดโอ้โหไม่บอกนี่นึกว่าโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผมนะ โอ้โหมาแบบ bad boy กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะแต่ก็ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับผมสีฟ้านะเออแต่ว่าจะจะน่าจะไม่ได้ดูสาวนะเออจะดูแบบดูเท่ๆแทนแล้วนะดูชุดที่ใส่โอ้โหกล้ามนี่ นั่นกล้ามหรือขนมปังเนี่ยมาเป็นมัดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะสุดยอดสุดยอดและก็สุดท้ายครับผมนะตัวสุดท้ายของเราในวันนี้แน่นอนครับผมนะจะหนีใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกของเราทันจิโร่นั่นเองครับผม นี่ทันจิโร่โอ้โหทำไมชุดมาแปลกก็ได้ใส่ชุดสีเขียวมาเลยนะ โอ้ใส่ชุดสีเขียวยูนิฟอร์มสีเขียวมาเลยนะครับผมนะก็นี่เป็นไงโคตรเท่นะครับผมนะคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนกับก๊อปโมเดลนะก็เออเพื่อก๊อปนะเอาหัวมาจากอันเก่านั่นแหละนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นนักเรียนธรรมดานะอย่าลืมนะว่านี่อยู่ในรั้วโรงเรียนนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่แบบว่าแต่ละตัวก็จะเป็นนักเรียนธรรมดานะครับผมนะก็นี่แหละครับผมนะนี่คืออัปเดตที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้หลังจากที่ผู้พัฒนาเขาหายไปเกือบเดือนนะเออจริงๆน่าจะครบเดือนและหลายเดือนแล้วด้วยนะครับผมนะที่เขาหายไปนะครั้งนี้ก็อัปเดตมาพอหอมปากหอมคอนะครับผมนะเออมันก็ ก็ก็มันก็ใช้ได้อยู่แหละนะครับซึ่งเจ้า mod เนี่ยก็จะเป็น mod ที่รวมไปกับ mod เก่าเลยนะครับผมนะไม่ต้องไปโหลดแยกนะโหลดแค่ไฟล์เดียวก็จบเลยนะครับผมนี่มันจะเป็นแถบแยกออกมาอย่างนี้นะซึ่งมันก็จะแยกออกจากตัว mod เก่าอย่างสิ้นเชิงครับผมนะโดยตัว mod เก่าเนี่ยก็ ผมคิดว่าไม่ได้อัปเดตอะไรมามากมายนะครับผมนะมีแค่นี้ครับผมนะแขนของโยริจิ นี่ อ้าวโหโคตรเฟี้ยวนะครับผมนะนี่ไม่บอกนึกว่าแบบเจ้าแม่กาลีนะแขนแบบยาวๆเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อ่ะเดี๋ยวไว้เราไปรีวิวละเอียดกันในครั้งหน้าแล้วกันนะครั้งที่มันอัปเดตมาพร้อมๆกันนะเอาเป็นว่าก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะอย่างอื่นก็คงยังไม่อัปเดตไม่เสร็จนะมีแค่เจ้าตัวโรงเรียนที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับโอเคก็วันนี้ผม koontang gamerz ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ mod นี้ไปเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะสำหรับวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม bye จ้า